Xiaomi สิบสองT Series อาจจะเปิดตัวในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ จัดเต็มด้วยกล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล และพลังการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ZTE Axon สามสิบ เอส ปัดฝุ่นใหม่ในราคาที่ถูกลงกับกล้องหน้าใต้จอนะครับ พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี และการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หน้าจอ AMOLED และกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีในพูดข่าวไอที
Xiaomi twelve Series, master every scene. Two flagships for you.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีข่าวลือต่างๆ อย่างต่อเนื่องเลยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสองT Series นะครับ ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นมีการอัปเกรดออกมาใหม่ tipster ชื่อดังหลายท่านนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับงานอีเวนต์ของ Xiaomi ที่จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ มาพร้อมกับสโลแกน Make Moment Mega นะครับ จึงคาดการณ์ว่า Xiaomi สิบสองT Series นั้นจะมีการเปิดตัวในวันดังกล่าวนั้นด้วยนะครับ ก็ต้นเดือนตุลานะ หน้าจอ AMOLED ครับ ในเรื่องของสเปคที่ได้มา หน้าจอเป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ให้ RAM มา แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย ในส่วนของรุ่นพี่บ้างคือ Xiaomi สิบสองT Pro นะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ให้ RAM มา สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก กับกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วยนะ เปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตกัน ล่าสุดนี้นะครับทาง ZTE ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะครับ Axon สามสิบเอส ออกมาเพิ่มเติมที่ประเทศจีนอีกหนึ่งรุ่นแล้ว พร้อมกับคงจุดขายในเรื่องของกล้องเซลฟี่ของ ZTE รุ่นนี้คือเน้นเซลฟี่ถ่ายกล้องหน้ากันอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ พร้อมกับราคาใหม่ด้วย ZTE Axon สามสิบเอส นั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจาก Axon สามสิบ ธรรมดานะ ในส่วนนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรดในเรื่องของระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสอง และครอบทับด้วย MIUI สิบสอง ตัวใหม่เลยของเขา ชิปเซตนะครับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก จับคู่กับ RAM สิบสอง กิก ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก กิก มีแบตเตอรี่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว ห้าสิบห้า วัตต์ Fast Charging ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ไร้รอยบากนะครับ ไร้รูกล้องขนาด หกจุดเก้าสอง นิ้วขนาดหน้าจอ ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แสดงผลพันล้านสีแบบ สิบ บิตนะ กล้องหน้านะครับ อยู่ใต้หน้าจอ Under Display Camera สิบหก ล้านพิกเซล ความละเอียดนะครับ พิกเซลบริเวณนอกเหนือจากในเรื่องของกล้องหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ สี่ร้อย พี พี ไอ ที่รองรับเพิ่มเติมด้วย กล้องหลัง สี่ ตัวครับได้หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง แล้วก็ Depth Sensor ห้า ล้านพิกเซลกันไปเลย ราคาบ้างนะครับ ตัวนี้จะมี สอง สีคือฟ้าและดำ เริ่มต้นที่ แรม แปด กิก หนึ่ง หก สาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คนไทยต้องการต้องรอเครื่องหิ้วนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ แซด ที อี รุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย